ตัวอย่างข้อ 2.5 นะครับ จะเป็นเรื่องของการรวมแรงในระบบ 3 มิตินะฮะ คราวที่แล้วเราพูดถึงการสร้างเวกเตอร์ ในระบบ 3 มิติขึ้นมา ก็จะมีองค์ประกอบของ แกน x แกน y แกน z ซึ่งสามารถเขียนเวกเตอร์แต่ละเวกเตอร์ให้อยู่ในรูปของ i j k ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีเวกเตอร์ a อยู่ในรูปของ axi ayj แล้วก็ azk เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีเวกเตอร์ b อีกหนึ่งเวกเตอร์เป็นรูปของ bxi byj แล้วก็ bzk นะเราสามารถที่จะนำมาบวกกันได้นะครับ a กับ b บวกกันได้นะฮะ การบวกกันก็คือการเอาองค์ประกอบที่เหมือนกันมาบวกกันนะเช่น i นะฮะ ก็จะเป็น ax กับ bx บวกกัน j ก็จะเป็น ay กับ by บวกกันเดียวกัน k ก็จะเป็น az กับ bz บวกกัน เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะลบกันได้เช่นเดียวกัน a ลบ b ก็หมายความว่าเราต้องกลับทิศของเวกเตอร์ b ก่อนนะครับ เวกเตอร์ b ก็จะถูกกลับทิศเป็นเวกเตอร์ลบ b นะครับ จะเป็นองค์ประกอบจะกลายเป็นลบ bxi ลบ byj และก็ลบ bzk นะครับ จากนั้นก็นำมารวมกับ องค์ประกอบของ a นะก็จะกลายเป็น ax ลบ bx นะครับ องค์ประกอบหน้าของ i เช่นเดียวกันนะครับ ax ลบ by ก็จะเป็นองค์ประกอบหน้า j เช่นเดียวกัน az ลบ bz จะเป็นองค์ประกอบหน้า k นะฮะ นี่กลับมาดูตัวอย่าง นี้มีแรง 2 แรง กระทำ ที่จุด O นะ bracket นะฮะ โดยที่แรงที่ 1 F1 จะอยู่ข้างล่างนะมีขนาดเท่ากับ 225 นิวตันนะครับ F2 จะมีขนาด 400 นิวตัน นะกระทำที่จุดเดียวกันนะ จงแสดงนะฮะนี้ โจทย์ต้องการให้แสดงแรง อยู่ในรูปของ Cartesian vector ก็คือมี i มี j แล้วก็ k นะครับ และจงหาทิศขนาดนะครับ ทิศทางของแรงลัพธ์ก็คือเป็น F1 บวก F2 นั่นเอง อันนี้ข้อ 2.5 นะครับ จงหาเลยนะฮะ FR เนาะ FR ที่เป็นขนาดนะครับ และ ทิศทางเนาะเซตานะครับ ทิศทางของ 3 มิติจะต้องเป็นเซตาของ x เซตาที่ทำกับแกน y แล้วก็เซตาที่ทำกับแกน z นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรจำได้ไหม อัลฟา เบต้าแล้วก็แกมมาใช่ครับ กำหนดเลยมา กำหนดขนาด F1 เท่ากับ 250 มา แล้วก็ F2 ขนาดเท่ากับ 400 นิวตันนะครับ จากรูปนะเราวาดรูปเนาะ รูปของเราก็คือคล้ายๆกับรูปข้างบน ก็คือจะเป็นรูปของแกน x y แล้วก็ z จำได้ไหมครับ การสร้าง x y z ก็คือกดมือขวานะครับ x y แล้วก็ z กฎมือขวาจำได้ไหม กลุ่มเขาบอกว่าอะไรนะฮะ นิ้วโป้งแทนแกน x นิ้วชี้แทนแกน y จากนั้น นิ้วกลางเราจะเป็นแกน z นะครับทิศทางนี้นะ จะเห็นว่า 2 แรงกระทำที่จุด O เหมือนกันทั้งคู่ แรง F1 นะครับ ทำไงครับกระทำลงข้างล่างเนาะชี้ลงข้างล่าง ทำมุมยังไงบ้างนะฮะจะเห็นว่ามันมีมุม 2 มุมก็คือมุม 35 กับมุม 25 มุม 35 เนี่ยทำกับระนาบอะไรครับ x y เนาะทำกับระนาบ x y นะนี่มุม 35ระนาบ x y แล้วก็มุม 25 ก็จะทำกับ แกน y นะครับนี่ f1 f2 ทำมุม เท่าไหร่บ้าง120 45นะฮะอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาเป็น60นะฮะ F2 นะครับดังนั้นจะเห็นว่า เราสร้าง F2 ง่ายง่ายกว่านะฮะ F2 เกิดจากอะไรครับ เวกเตอร์เกิดจากขนาดใช่ไหม ขนาดเท่ากับ400คูณกับทิศทาง F2 คืออะไรครับ จำได้ไหม องค์ประกอบของ cos alpha i นะครับ cos beta j แล้วก็ cos gamma k นะฮะ ไอ้ cos แต่ละอันนี่คือองค์ประกอบของมุมแกน x y แล้วก็ z นะครับเราเรียกตัวนี้ว่า unit vector เนาะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือทิศทางเนาะ ทิศทางหรือ unit vector นะ ก็ง่ายเลยมีอะไรบ้างครับ400 cos อะไรครับ cos 120i นะฮะบวก cos 45j บวก cos 60k เราก็จะได้ f2 ในรูปของ Cartesian ออกมานะครับ f2 นะครับในรูป Cartesian เป็นอะไรเนี่ย ก็จะเป็นลบ 200i บวก 282.8j แล้วก็ บวก 200k นะครับอันนี้เป็น คำตอบที่1นะครับ Cartesian ของ f2 นะครับ ต่อไป f1 นะ f1 จะเห็นว่าตัวมันเนี่ยจะทำกับระนาบที่มุม 35 ก่อนนะหมายความว่า แกน z เป็นยังไงครับ เรารู้แค่เซตาเดียวก็คือเซตาอะไร เรารู้แค่ตรงนี้เนาะอันนี้แกน z เนาะ เรารู้แค่ มุมแกน z ก็คือมุมแกมมาตรงนี้เนาะ แกมมา2นะครับก็คือ90ลบ35ขณะที่มุมอีก2มุมก็คือมุมของแกน อัลฟากับเบต้า2เนี่ยของ F1 เนี่ยเราไม่ทราบนะฮะ โอเคเราต้องทำยังไง F1 ตอนนี้เนาะ ขนาดเท่าไหร่นะ F1 ขนาดเท่ากับ250นะฮะ ทิศทางอะไรมั่งหน้า I หน้า J cos อะไรดี หน้า K เป็น cos เท่าไหร่ cos 90ลบ35นะครับ K เนาะอันนี้คือมุม ที่ทำกับแกน Z นะครับแกน Z นี่หน้า I กับหน้า J เนี่ย มันเกิดจากการที่เรา แตกแรง ในแนว xy เนี่ยเข้าสู่ระนาบของ xy นะโทษทีแตกแรงให้อยู่ระนาบของ xy ก็คือเท่าไหร่ cos 35เนาะ cos 35ปุ๊บแรงก็จะวิ่งอยู่ในแนวแกน xy นะครับจากนั้นก็จะแตกจากแรงสีเขียวตรงนี้นะครับ xy เนี่ยเข้าสู่แกน x แกน y อีกทีหนึ่ง ดังนั้นตรงหน้าก็จะเป็น cos 35ก่อน cos 35คือการแตกเข้าระนาบ xy นะครับ จากนั้นข้างหน้า ก็จะมีอะไรครับ มุม25มุม25นี่คือการ แตกแรงสีเขียวเนี่ยเข้าสู่ระนาบ y นะครับก็จะกลายเป็น cos 25นะครับตรงนี้จะกลายเป็น sin 25นะครับ โอ้เล็กไปหน่อยเนาะ โอเคเนาะตรงนี้25แล้ว25อันนี้คือการแตกเข้าสู่แกน x อันนี้คือการ แตกแรงเข้าสู่แกน y นะครับส่วน35เนี่ย cos 35ทั้งคู่เนี่ยเป็นการแตกแรง F1 เข้าสู่ระนาบ xy นะ โอเคเราก็จะได้ F1 ออกมา F1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 86.55 i นะครับ บวก 185.6 j และ บวก 143.4 k นะฮะ ต่อไปก็เป็นการหาผลลัพธ์นะครับก็คือ FR เวกเตอร์ตัวนี้จะเท่ากับเวกเตอร์ F1 บวกเวกเตอร์ F2 นะครับก็จะเป็นการรวมกันระหว่างองค์ประกอบของแกน ijk นะครับโดยที่ i เนี่ย ก็สามารถรวมกันได้นะครับ ก็จะเท่ากับลบ 113.5 i นะครับ เช่นเดียวกันนะองค์ประกอบหน้าของ j นะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นบวก 468.4 j นะครับ สุดท้ายนะฮะตัวองค์ประกอบ k ตัวหลังก็รวมกันได้ เป็น 343.4 k นะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา แต่เขาสิ่งที่เขาต้องการหาคือขนาดใช่ไหมครับ ขนาดอาจารย์ใช้เครื่องหมาย absolute นะครับ FR นั่นก็คือเอาองค์ประกอบแต่ละตัวมายกกำลังสองแล้วนำมารวมกันนะครับ ยกกำลังสองแล้วถอด square root ก็จะได้คำตอบออกมานะครับเป็น 591.8 นิวตันนะเป็นคำตอบที่ 1 โจทย์ต้องการหาทิศทางด้วยใช่ไหมครับทิศทางก็คือ มุม ของแกน x นะครับมุมแกนที่ทำกับแกน x หรือมุมอัลฟานะหรือมุมอัลฟา ก็คือ cos กำลังลบ1องค์ประกอบหน้าแกน x นะครับ ลบ 113.5 หารด้วย ขนาดนะครับก็คือ 591.8 จะได้มุมมาเป็น 101 องศา เช่นเดียวกันนะ มุมที่ทำกับแกน y นะแกน y เบต้า ก็คือ cos กำลังลบ1ขององค์ประกอบแกน y นะ 468.4 หารด้วย 591.8 ซึ่งเป็นขนาดทั้งหมด ก็จะได้มุมมาเป็น 37.7 นะ สุดท้าย องค์ประกอบของมุมแกน z นะทางแกน z หรือมุมแกมมานะ ก็จะได้จาก cos กำลังลบ1ขององค์ประกอบหน้า k นะครับ 343.4 หารด้วย 591.8 จะได้มุมมาเป็น 54.53 ครับก็เป็นคำตอบ ของ มุมนะฮะ ดังนั้นถ้าเราจะเขียนในรูปของเวกเตอร์ก็สามารถที่จะเขียนเป็นคำตอบแบบนี้ก็ได้นะ ก็คือเวกเตอร์ FR มีขนาดเท่ากับ 591.8 นะครับ คูณกับ unit vector ที่เป็น มุมนะครับ cos 101 i นะครับ บวก cos 37.7 j บวก cos 54.53 k นี้ก็ได้นะครับเป็นคำตอบ